อ่ะ ไม่เล่าก็คงไม่ได้แล้วล่ะ จะผ่านไม่ได้ก็เรื่อง เดิมๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ทวีความร้อนแรงขึ้นมาทุกวันทุกวัน เรื่องพรรคเพื่อไทยของเราอาจารย์เชน หวังว่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นแล้วล่ะ เวทีต่อเนื่องจากนนทบุรีไปปทุมธานี แตก สนั่นหวั่นไหว นี่ไล่เลียงมาจากเมืองกาญเลยนะ ประชาชน นักข่าว โดยเฉพาะสองจังหวัดเนี่ยปทุมธานีกับนนทบุรี ที่ผมจะมาเล่าผมจะบอกว่าพื้นที่เนี่ยเมื่อปีเลือกตั้งปี66เนี่ย คือเป็นพื้นที่ของ พรรคสีส้มเขา มันแน่นอนล่ะก็คือ ช่วงนั้นก็ หลังจากรัฐบาลประยุทธ์ผ่านไปใหม่ๆ คนก็อาจจะเบื่อรัฐบาลประยุทธ์แล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยพี่น้องเสื้อแดง FC เพื่อไทยของเราเนี่ย ก็ยังเห็น ส้มเน่าเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ก็ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเทคะแนนให้แต่วันนี้ผมบอกได้เลยครับ ขายส้มกันหมดแล้วไม่มีใครกินแล้วส้มเน่า พี่น้องที่เคย เห็น ทางโน้นเป็น ญาติเป็นพี่เป็นน้องตอนนี้ไม่แล้วครับ กลับมาแดงหมดแล้ว กลับมาเพื่อไทยหมดแล้วแล้วก็ประชาชนที่อยู่ตรงนั้นส่วนนั้นที่เคยเลือกพรรคอื่น ก็เห็นแล้วว่ามัน ไม่มีพรรคไหนสู้เพื่อไทยได้แล้ว ทั้งนโยบายทั้งบุคลากร ผมจะบอกได้เลย นี่รวมทั้งสมุทรปราการเลยนะเขตรอบนอกที่รอบกรุงเทพแล้วก็รอบปริมณฑลนี่ก็คือข่าวที่แล้วก็คือ ประชาชนหลงผิด ไปกินส้มเน่า ตอนนี้คายทิ้งหมดแล้วเพราะว่าส้มมันเป็นพิษ จะบอกงี้ เห็นแล้วก็ เราไม่ต้องพาพูดถึงเรื่องโพลเรื่องอะไรเราพูดถึงความเป็นจริง ที่เกิดขึ้น ไม่ต้องไปสนใจโพล เราอยู่ในโลกของความเป็นจริงเราไม่ได้อยู่ในโลกของความฝันอะไรทั้งสิ้น เห็นแล้วใช่ไหม ในรอบไม่รู้ตั้งแต่มีประเทศไทยมาตั้งแต่มีพรรคการเมืองหาเสียงนี่คือครั้งแรกท่านดูที่คออาจารย์เชน <laughs> ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ทั้งหน่อไม้ทั้งขนมเมื่อวานเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะมีไอ้พวงมาลัยหมูแดงด้วย ข้าวหมูแดง มีต้นหอมมี อะไร <laughs> ถั่วมีแตงกวาอะไรพวกเนี้ยที่กินกับ ข้าวหมูแดงอ่ะท่านก็คงเคยกินใช่ไหมนั่นแหละ ขนมนี่ไม่ต้องห่วงเลย โอ้ผมเห็นแล้วผม นี่ไม่ใช่การ มันทำให้เราไม่เครียดไม่อะไรนะคือ คนที่จะทำแบบนี้ได้มันก็ต้องเป็นที่คล้ายๆว่าสนิทสนมกันอ่ะพูดง่ายๆหยอกล้อกันเล่นอะไรได้เนี่ย นะ แสดงว่าคนนี่มีความ เป็นกันเองกับอาจารย์เคนมากทั้งที่บางคนยังไม่เคยรู้จักเลย <laughs> เขาทำแบบเนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเหมือนกับเป็นญาติกันเลย ที่ให้ของขวัญคือ หยอกกันเล่นบ้างนะคือมีความเป็นกันเองอ่ะ ทำให้ พรรคเพื่อไทยของเรานี่ คะแนนพุ่งกระฉูด แล้วทุกคนก็เห็นแล้วมันพิสูจน์แล้วมันไม่ต้องอธิบายอะไรมากแล้ว สำหรับคนที่ ไม่เคยมองเพื่อไทยก็หันมามองหมดแล้ว มันพิสูจน์แล้วคุณหันไปดูพรรคอื่นเลยผมไม่อยากไปโจมตีเขาหรอก ไปดูพรรคไหนก็ได้ เอาไล่ไปตอนเนี้ยพรรคที่ว่ามีกล้วยเยอะที่สุด <laughs> แล้วก็มีคดีเยอะที่สุดเกิดขึ้น แล้วก็อีกพรรคหนึ่งก็ลุ่มๆดอนๆเนี่ยไป ลงหลุมไปแล้วก็ยังไปลากกันขึ้นมาอีก ท่านคิดว่ามันจะไปรอดไหมล่ะ <laughs> กับ คนที่มีวิสัยทัศน์ขนาดนี้คนที่ มอง ท่านดูนโยบายของพรรคแต่ละพรรคแล้วมาเทียบกับเพื่อไทยได้เลย ผมรับประกันเลย ก็นั่นแหละครับที่พี่น้องชาว ปริมณฑลกรุงเทพทั้งหลาย รถไฟ20 บาทต่างจังหวัดไม่ได้ใช้หรอกก็ แถวๆนั้นแหละใช้อ่ะคุณก็คิดพิจารณาเอาเองแล้วกัน ว่ามันเกิดประโยชน์ไหม แล้วพรรคไหนมันค้านอ่ะไม่ใช่ ไม่ทำนะครับเขาทำมาแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องแค่นั้นเอง เขาทำมาแล้ว แล้วก็ทดลองมาแล้วแล้วมันได้ผล มันได้กำไรเพิ่มขึ้นมัน อะไรเพิ่มขึ้นนี่ไงก็ถึงบอกไงว่าพรรคไหนเขาจริงใจเขามีนโยบายช่วยเหลือประชาชนไอ้เรื่องเงินไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อไทยเขามีช่องทางเขามีความคิดอยู่แล้วเขาจะหาเงินจากตรงไหนมาคุณไม่ต้องมาโจมตีว่าเอ้ยเอาเงินไปอุดนายทุนอย่างนู้นอย่างนี้นี่ เรื่องนี้ไม่จริงใครจะ ว่ายังไงก็ช่างอันนั้นมันเป็น ข้อที่เขาเอายกขึ้นมาโจมตีเฉยๆแต่ไม่มีใครทำได้เรื่องเดียวกันเนี่ยมีหลายๆอย่างที่ หลายคนทำไม่ได้นะครับแต่เพื่อไทยทำได้เรื่องเดียวกันนี่แหละเดี๋ยววันหลังผมจะเล่าให้ฟังว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยทำไม ท่านดร.ทักษิณทำได้ทำไมคนอื่นทำไม่ได้ วันนี้เอาเรื่องดีๆของพรรคเพื่อไทยของเราที่เห็น <laughs> สดๆร้อนๆแล้วมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ต้องผมก็เห็นใจนะ หัวหน้าหนิมของผมเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่ทางภาคตะวันออกก็ผมเห็นของกินของอะไรห้อยคอเต็มคออาจารย์เชนแล้วผมก็ นึกถึงหัวหน้าหนิมของผมอะไม่รู้ทางนู้นมีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คิดว่าน่าจะมีแหละ <laughs> เพราะตอนนี้ต้องแยกกันไปเพราะว่า มันเวลามันกระชั้นชิดเข้ามาแล้วครับเหลืออีก20 วันเอง ไม่ถึงด้วย ก็ยังไงก็เนี่ย คือต้องออกไปพบปะพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงไง ก็แบ่งกันได้ส่วนอาจารย์เชนเนี่ยท่านก็ บินไปบินมาทั้ง คืออยู่ใกล้ๆกรุงเทพเพราะมันมีกิจกรรมบ่อยบางทีท่านต้องไปประชุมกับโรงพยาบาลนะฮะ ไปประชุมกับสภาอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยเนี่ยก็ประชุมกับคณะอธิการบดีอะไรพวกเนี้ย คือมันก็ส่วนใหญ่ก็ประชุมกันที่กรุงเทพไงท่านก็เลยไปไกลไม่ได้ แต่ก็ไปไปมามานั่นแหละก็คือบินไปแต่ว่ามันต้องจัดตารางให้ดีก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่ต้องรอพบอาจารย์เชนส่วนวันที่24ภาคใต้นครศรีธรรมราชก็เตรียมตัวไว้เลยครับ เตรียมตัวไว้เลย <laughs> ผมมีเงินค่าเครื่องบินผมก็จะไปอยู่ <laughs> บอกพวกเราอย่างเงี้ย ทางใต้ทางเดี๋ยวก็จะกลับมาขอนแก่นอีกดูสิ เนี่ยมันต้องไปเลยจังหวัดใหญ่ๆหลายๆที่ยังไม่ได้ไปอ่ะมันเวลามันกระชั้นชิดเราไปไม่ถึง ก็ต้องฝากพี่น้อง FC เพื่อไทย ผู้รักประชาธิปไตยผู้รักความเป็นธรรมของเรา ให้การสนับสนุนเที่ยวนี้ผมมั่นใจว่า300ขึ้น แล้วจะมีสสที่ภาคใต้เพิ่มขึ้นด้วย ผมมั่นใจอย่างนั้นจริงๆใครยังไม่ นั่นก็นำข่าวดีๆแชร์ข้อมูลไปบอกพวกเรา ไม่มีพรรคไหนณเวลานี้วินาทีนี้เพื่อไทยเท่านั้น ทั้งนโยบายทั้งบุคลากร คนในพรรค เห็นแล้วใช่ไหมว่า จะทำอะไรให้กับประเทศชาติ เหนือกว่าแล้วห่างชั้นกับ พรรคอื่นผมจะบอกให้ วิสัยทัศน์ นโยบายที่มองไปอีก หลายปี ฝากพวกเราทุกคนช่วยช่วยกันยังไงก็เพื่อไทย2ใบ ให้อาจารย์เคนเข้าไป ทำเนียบพาประเทศไทยพุ่งทะยาน ไปสู่ ประเทศที่ เจริญรุ่งเรือง ประชาชนกินดีอยู่ดี สวัสดีครับ